วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศการกระทำพิธีบวงสรวงเนื่องในวันทหารม้าวันที่ 4 มกราคม 2554 บริเวณกองร้อยยานเกราะกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทยดาฟู ณ ฐานปฏิบัติการเมืองมุกจ้าประเทศสุดานกับทีมข่าวภาคสนามครับ
เมื่อวันที่ 4 มกราคม 2554 กองร้อยยานเกราะกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทยดาฟู ได้กระทำพิธีบวงสรวงเนื่องในวันทหารม้า 4 มกราคม ณ บริเวณกองร้อยยานเกราะกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทยดาฟู ภายในฐานปฏิบัติการมุกจ้า เมืองมุกจ้า ประเทศซูดาน โดยมีพันตรีอวยชัย เอกกุล ผู้บังคับกองร้อยยานเกราะเป็นประธาน
รักกัน
ภายหลังจากพิธีบวงสรวงพันตรีอวยชัย
ฐานม้ามันก็อย่างนี้นะ
เอกกุล
ก็อยู่ด้วยกันรักกัน
ผู้บังคับกองร้อยยานเกราะ
นะครับ เอื้อเฟื้อแผ่
ได้พบปะกับกำลังพลของกองร้อยยานเกราะจำนวน 140 นาย พร้อมกล่าวให้โอวาทและแนวทางในการปฏิบัติงาน
กันทุกๆคนนะครับงาน
ที่ขอสอบถามถึงความเป็นมาของการ ทำพิธีบวงสรวงในวันนี้ แล้วก็เกี่ยวกับภารกิจของทหารม้าที่มารักษาสันติภาพในครั้งนี้ครับ
วันสำหรับวันนี้นะครับก็สืบเนื่องมาจากวันที่ 4 มกราคมปี 2309 นะครับ เป็นวีรกรรมของ สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ ได้ทำการตีฝ่าวงล้อมพม่าที่ล้อมกรุงศรีอยุธยาออกมานะครับแล้วก็โดนทหารพม่าติดตามนะครับพระองค์พร้อมด้วยทหารคู่ใจ4นาย นะครับทำการรบกะทะรบบนหลังม้า นะครับต่อสู้กับทหารพม่าจำนวน30นาย นะครับได้รับชัยชนะอย่างเด็ดขาดนะครับ ทำให้เห็นคุณลักษณะของฐานม้าคือความคล่องแคล่วในการเคลื่อนที่ นะครับและก็ ความรวดเร็วในการทำลายล้างนะครับ ฐานม้าก็เลย ระลึกถึงวันนี้ให้เป็นวันของวันฐานม้า ภารกิจนะครับก็มี3ข้อหลักนะครับก็คือพิทักษ์พลเรือนสถานที่สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับคุ้มครองเสรีภาพในการเคลื่อนที่ให้กับเจ้าหน้าที่ UN นะครับและองค์กรด้านมนุษยธรรม นะครับสนับสนุนข้อตกลงสันติภาพดาฟูป้องกันการกระทำของกลุ่มใดๆในลักษณะขัดขวางการปฏิบัติ ต่อต้านการต่อการขัดขวางต่อการปฏิบัติตามข้อตกลงสันติภาพนะครับ
กองร้อยยานเกราะกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทยดาฟู ทหารม้า 140 ชีวิตนะครับ ได้มาปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพ ณ ประเทศสุดานแห่งนี้ เกียรติและศักดิ์ศรีของความเป็นทหารม้ายังคงอยู่กับพวกเขา ถึงแม้ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใดก็ตาม จ่าสิบเอกลือชาญลือคำหารถ่ายภาพ จ่าสิบเอกคทาเมาอุดม รายงานจากฐานปฏิบัติการมุกจ้า เมืองมุกจ้า ประเทศสุดาน